เริ่มที่ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์รอบใหม่หรือว่ารอบล่าสุดนี้เลยนะคะ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่สื่อทั่วโลกตอนนี้กำลังติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิด แล้วก็ยังคงมีพัฒนาการอย่างเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันก็คือเกิดการกองทัพของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกองกำลังที่เคลื่อนไหวเพื่อที่จะปกป้องสิทธิและเสรีภาพของชาวปาเลสไตน์ เหตุปะทะรุนแรงครั้งล่าสุดนี้นะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2566 โดยมีการรายงานว่ากลุ่มฮามาสเริ่มปฏิบัติการอัลออกซอฟลัดต่ออิสราเอลค่ะ เป้าหมายเพื่อที่จะตอบโต้อิสราเอลที่ก่อนหน้านี้ทำการคุกคามชาวปาเลสไตน์ โดยเฉพาะในพื้นที่ฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์ การโจมตีของกลุ่มฮามาสในครั้งนี้เป็นการใช้ปฏิบัติการทุกรูปแบบค่ะจากฉนวนกาซาไม่ว่าจะเป็นการยิงขีปนาวุธและการปฏิบัติการภาคพื้นดินด้วย ตลอดจนมีรายงานว่ามีการจับตัวประกัน ส่งผลให้ตอนนี้ทางอิสราเอลซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องประกาศให้พลเมืองอยู่ในที่พัก แล้วขณะเดียวกันทางกองทัพอิสราเอลก็ตอบโต้กลุ่มฮามาสกลับไปค่ะ สำหรับสถานการณ์การโจมตีล่าสุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การปะทะกันตอบโต้กันไปมาระหว่างกลุ่มฮามาสและกองทัพอิสราเอลค่อนข้างรุนแรงค่ะ โดยสื่อมวลชนต่างประเทศใช้คำว่าเป็นการโจมตีในระดับที่ไม่ได้มีการคาดการณ์มาก่อน หรือว่าเป็น Surprise Attack นะคะ การโจมตีครั้งนี้เนี่ยเริ่มต้นช่วงเช้ามืดของวันที่ 7 ตุลาคม ซึ่งหลายๆคำถามนะคะว่าทำไมจะต้องเป็นวันนี้ คือในวันนี้ค่ะในประวัติศาสตร์เนี่ย ใกล้ๆกับวันที่กองทัพหรือว่ากองกำลังของอียิปต์และกองกำลังของซีเรียเคยโจมตีอิสราเอลเพื่อที่จะยึดคืนพื้นที่จากอิสราเอลค่ะ เมื่อปี 2510 ที่ผ่านมา อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่กลุ่มฮามาสเขาจะเลือกโจมตีในช่วงนี้ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นช่วงเทศกาลของชาวยิวด้วย สำหรับการโจมตีที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีทั้งการยิงขีปนาวุธหลายลูก มุ่งเป้าไปยังทางตอนใต้ของอิสราเอลค่ะ โดยทางกลุ่มฮามาสเขาบอกว่าเขาทำการยิงไปมากกว่า 5,000 ลูก เป้าหมายก็คือตำแหน่งสำคัญของศัตรู ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพหรือสถานที่สำคัญด้านการทหาร และท่าอากาศยานของอิสราเอลค่ะ ในส่วนของอิสราเอลนะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วฮามาสเนี่ยยิงเข้ามาแค่ 2,500 ลูกเท่านั้น และนอกจากการยิงขีปนาวุธ สิ่งที่น่าห่วงกังวลแล้วก็ทำให้ความรุนแรงค่อนข้างจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ก็คือมีการส่งกองกำลังเข้าไปในอิสราเอลด้วยนะคะ โดยเดินทางเข้าไปในอิสราเอลเนี่ยจากหลากหลายช่องทาง ไม่ใช่แค่ทางฉนวนกาซาเพียงอย่างเดียว และหลังจากนั้นค่ะ ทางอิสราเอลก็ทำการโจมตีกลับไปยังฉนวนกาซาโดยใช้การโจมตีทางอากาศเป็นหลักค่ะ ในปัจจุบันนะคะมีการรายงานการโจมตีแล้วก็การปะทะกันที่ฐานทัพของอิสราเอลในพื้นที่ต่างๆ ทางกลุ่มฮามาสก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอเพื่อที่จะทำให้ทั่วโลกได้เห็นปฏิบัติการของกลุ่มด้วย ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทางอิสราเอลก็อยู่ระหว่างต่อสู้แล้วก็ประกาศให้คำมั่นกับประชาชนว่ากำลังจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีการเร่งเคลียร์พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการบุกรุกหรือการโจมตีของกลุ่มฮามาสในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็มีการรายงานเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับท่าทีของกลุ่มฮามาสต่อการโจมตีในครั้งนี้นะคะ กลุ่มฮามาสในเขตเวสต์แบงก์เนี่ยก็มีการประกาศสนับสนุนการต่อสู้ในครั้งนี้ที่ผ่านมานะคะ กลุ่มฮามาสถือว่าเป็นกองกำลังหลักที่ทำการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของชาวปาเลสไตน์มาโดยตลอด และก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคู่ขัดแย้งหลักๆของอิสราเอล เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ฮามาสเนี่ยมองว่าเป็นการริดรอนสิทธิของชาวปาเลสไตน์ก็จะมีการตอบโต้ระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลมาหลายๆครั้งนะคะ ในครั้งนี้ค่ะผู้นำสายทหารของกลุ่มฮามาสเขาบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้อิสราเอลทั้งหมดที่เคยทำชาวปาเลสไตน์ค่ะมามากกว่า หลายสิบปีนะคะและนอกจากนี้ทางกลุ่มฮามาสก็มีเป้าหมายต้องการให้ประชาคมระหว่างประเทศยุติการรุกรานชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซารวมไปถึงการริดรอนสิทธิและเสรีภาพของชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดค่ะกลุ่มฮามาสเนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศอาหรับแล้วก็ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะสนับสนุนความเคลื่อนไหวของกลุ่มฮามาสในครั้งนี้ด้วย สำหรับท่าทีของรัฐบาลอิสราเอลค่ะทางอิสราเอลเนี่ยมีการประชุมฉุกเฉินด้านความมั่นคงร่วมกันเพื่อที่จะพิจารณาแนวทางตอบโต้ต่อสถานการณ์ดังกล่าว และนอกจากนี้ทางกองทัพของอิสราเอลก็ได้มีการปฏิบัติการตอบโต้กลับในชื่อ Operation Iron Sword เพื่อที่จะตอบโต้กลุ่มฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซาด้วยเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะพื้นที่หลักๆที่มีการปะทะกันไปปะทะกันมาเนี่ยนอกจากในอิสราเอลแล้วก็จะอยู่ในฉนวนกาซานั่นเองค่ะ ทางรัฐบาลอิสราเอลค่ะค่อนข้างมีความมั่นใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติเข้าใจว่าอิสราเอลจะได้รับชัยชนะจากการปะทะและการสู้รบในครั้งนี้นะคะแล้วก็ ยังไงก็ตามก็ขอให้นานาชาติสนับสนุนอิสราเอลในสถานการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ ทีนี้เมื่อเราดูสถานการณ์การปะทะและความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์รอบใหม่รอบนี้นะคะ ก็ยังคงทำให้นานาชาติค่ะแสดงท่าทีห่วงกังวลเพราะว่าถือว่าเป็นความรุนแรงที่ส่งผลกระทบค่อนข้างมากนะคะ บางประเทศก็ได้ออกมาประณามการก่อเหตุรุนแรงแล้วก็ประกาศสนับสนุนอิสราเอลในกรณีนี้ อย่างไรก็ตามค่ะทางอิหร่านแล้วก็กลุ่มฮิสบุลเลาะห์ก็ได้มีการบอกว่าจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ด้วย นอกจากนี้เริ่มมีการรายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ในเลบานอนนะคะที่มีการโจมตีทางภาคเหนือของอิสราเอลด้วย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าห่วงกังวลตรงที่เริ่มมีการขยายขอบเขตการโจมตีและความรุนแรงออกไปยังประเทศอื่นๆด้วยค่ะ โดยมีการให้สัมภาษณ์จากทางเลบานอนนะคะว่าค่อนข้างห่วงกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่ากลุ่มฮิสบุลเลาะห์ที่มีฐานอยู่ในเลบานอนเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลทำให้ตอนนี้เขาตรวจพบ โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับของอิสราเอลเนี่ยเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆบริเวณพรมแดนของเลบานอนนะคะทำให้ชาวเลบานอนค่อนข้างห่วงกังวลเพราะว่าไม่อยากเข้าสู่ภาวะสงครามค่ะ หลายๆประเทศนะคะกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมที่จะอพยพคนออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันกับประเทศไทยเพราะว่าคนไทยเราเข้าไปทำงานอยู่ในอิสราเอลจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ค่ะจนถึงตอนนี้ก็มีรายงานว่าปัจจุบันแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะมีการได้รับบาดเจ็บอยู่ประมาณ8รายถูกจับตัวไว้11รายและมีรายงานว่าเสียชีวิต2รายนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งนี้และขอให้คนไทยทุกคนได้รับความปลอดภัยค่ะ ตอนนี้รัฐบาลไทยก็ได้เตรียมการอพยพชาวไทยออกจากพื้นที่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติการทันทีเมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวยนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่ยังต้องรอดูสถานการณ์ก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมในอิสราเอลถือว่าเป็นภาวะสงคราม ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในทันทีนะคะ แต่รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมาก แล้วก็ได้มีการให้ข้อมูลต่อประชาชนอย่างใกล้ชิด ผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงเทลอาวีฟค่ะ อันนี้ก็เป็นสรุปสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ที่ปกป้องชาวปาเลสไตน์ล่าสุดนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่น่าห่วงกังวลก็คือเริ่มมีตัวแสดงที่3หรือว่ากลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ต่อต้านอิสราเอลเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวด้วยก็คือกลุ่มฮิสบุลเลาะห์นั่นเองในกรณีนี้ ก็ ขอให้ชาวไทยทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ได้รับความปลอดภัย แล้วก็หวังว่าสถานการณ์นี้จะยุติได้โดยเร็วนะคะ